ติครับ
โอเคมี คนจากถามจากในคลิป ETF นะครับดีจริงหรือขายฝันถามว่าอยากให้ช่วยอธิบายความแตกต่างระหว่างหุ้นเติบโตกับหุ้นแข็งแกร่ง
ครับ
สามารถแยกแยะจากงบการเงินได้อย่างไรครับ
ครับ โอเค จริงๆแล้วง่ายมากเลย นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย เท่าที่อ่านหนังสือของปีเตอร์ลินช์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในความหมายของคำว่าหุ้นแข็งแกร่งเนี่ยคือเราเนี่ยแปลมานะตามคำศัพท์ที่ปีเตอร์ลินช์ใช้
อืม
นะครับปีเตอร์ลินช์เนี่ยใช้คำว่าหุ้นแข็งแกร่งว่า stalwart นะครับ <coughs> stalwart แปลว่าแข็งแกร่ง
ครับ
เราก็เลยจำเป็นที่ต้องแปลว่าแข็งแกร่ง แต่นิยามของหุ้น
อืม
stalwart ของเขาเนี่ยมันคือการโตปานกลาง จริงๆแล้วเนี่ยคำศัพท์ที่เราควรใช้คือโตช้าโตปานกลางโตเร็ว
เออ
นึกออกไหม
คนละเรื่องเลยนะ <chuckles> โตปานกลางกับแข็งแกร่ง
ใช่ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง <coughs> นะครับ คือเราจะบอกไงดีอ่ะ <coughs> คือถ้าเราเข้าใจนะเราก็จะเข้าใจว่ามันคือโตปานกลางแต่ถ้าเราไม่เข้าใจนะ <coughs> เราท่องมาเฉยเนี่ยเราก็เห็นว่าอ๋อ stalwart แปลว่าแข็งแกร่งไงก็แปลว่าแข็งแกร่งดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความสับสนได้ค่อนข้างง่ายแต่ในความเป็นจริงแล้วดูง่ายมากเลยครับอย่างนี้ <coughs> โตช้านะครับคือเติบโตเนี่ยกำไรนะกำไรเติบโตประมาณ 3-5% เนี่ยเรียกว่าโตช้า นะ 3-5% นะครับ
ครับ
โตปานกลางหรือแข็งแกร่งอันเดียวกันนะโตปานกลางนะครับ <coughs> โตปานกลางเนี่ยประมาณ 8-10%
อืม
เห็นไหมโต 8-10% นะครับต่อปีนะนี่คือกำไรนะกำไรสุทธินะส่วนโตเร็วเนี่ยโตกำไรสุทธิโตประมาณ 15% ขึ้นไปนะครับเรียกว่าโตเร็ว แยกแค่นี้เลยครับแต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับ เมื่อกี้คำถามอ่ะถามว่า จะแยกยังไงในงบการเงิน
เออ
ใช่ไหม
ครับ
ปัญหาคืออย่างนี้ครับงบการเงินแสดงอดีต ไม่ได้แสดงอนาคตจริงไหม นะครับ
โอ้สำคัญนะอืม
สำคัญเบิร์ต ดังนั้นคำตอบนะครับพี่จะบอกว่าการแยกประเภทหุ้นนะครับไม่สามารถดูจากงบการเงินได้ครับ ไม่สามารถครับ
อืม
นะต้องดูอนาคตอย่างเดียวครับ เพราะอดีตนะครับไม่จำเป็นครับว่าอนาคตจะเป็นแบบนั้นครับยกตัวอย่างประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญมากซึ่งนักลงทุนใหม่ๆหลายคนนะครับเข้าใจผิดและตัดสินใจลงทุนผิดเลยครับเบิร์ต <coughs> ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับหุ้นบางตัวเนี่ย ในคลิปนี้วันนี้มีเล่าอีกด้วยนะว่าหุ้นบางตัวเนี่ยมันเร็วมันเติบโตเร็วอยู่เบิร์ต3ปีเนี่ยโตเร็วมากเลยโตเร็วจีเลย
อืม
<coughs> แต่พอสิ้นปีที่3ปุ๊บเนี่ยมันหยุดโตแล้วเบิร์ต
อืม
หยุดโตโดยสิ้นเชิงซึ่งมีนะครับ <coughs> ไม่ใช่ไม่มีแต่เราเนี่ยไปดูจากงบการเงินไง ใช่ไหมแล้วเห็นว่าหูยกำไรโตตั้งปีละ
อ่า
20% โตเร็วไหมโตโคตรเร็วเลยแสดงหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นโตเร็วจริงหรือไม่จริงครับ ไม่จริง
อืม
เขาอาจจะเป็นหุ้นโตช้าก็ได้เห็นปะ <coughs> นะครับ ดังนั้น
ก็คือโตเร็วในอดีต
ใช่มันอาจจะเป็นโตเร็วในอดีตแต่ถ้าเราจะลงทุนเรากำลังศึกษาหุ้นเพื่อลงทุนในอนาคตไม่ใช่ในอดีตจริงปะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราต้องวิเคราะห์อนาคตเท่านั้นครับว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นโตช้าโตปานกลางหรือโตเร็วครับต้องดูในอนาคตเท่านั้นคำถามอ้าวแล้วจะดูอนาคตจากไหนล่ะ
อืม
นั่ง time machine ไปได้ไหมไม่ได้นะครับ
เออ
วิธีการคือต้อง ฟัง opp day ครับ ฟังผู้บริหารครับว่า <coughs> ผู้บริหารเนี่ยมีนโยบายในการดำเนินธุรกิจเนี่ยในอนาคตเนี่ย1ปีข้างหน้ายังไง3ปีข้างหน้ายังไง5ปีข้างหน้ายังไงนะครับตั้งเป้าเท่าไหร่ <coughs> และจะทำอะไรบ้างและสิ่งที่เราจะทำเนี่ยคอยติดตามครับว่า
อืม
<coughs> มันมีความเป็นไปได้ไหม1นะ2คอยติดตามรายไตรมาสครับว่าเอ๊ะมันเป็นไปตามที่ผู้บริหารบอกไหมว่าเนี่ยจะขยายสาขานะพอผ่านไป1ไตรมาสแล้วสาขาเพิ่มขึ้นยังอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็ต้องคอยติดตามพวกนี้ต้องในอนาคตครับไม่ใช่อดีตครับ
อืม จริงๆมีอย่างนี้ด้วยเนาะที่ล่าสุดเจอกับพี่ประภาสก็คือเป็นหุ้นโตเร็ว ปีก่อนๆก็โตปีหนึ่ง20% 30%อะไรอย่างนี้แล้วพอมาไตรมาสหนึ่งเนี่ยล่าสุดเนี่ย ในงบออกมาว่ากำไรเพิ่มขึ้น20%
ใช่ 30ด้วย
แต่ 30%แต่เป็นการเพิ่มขึ้นจาก ไม่ใช่จาก core business อะจาก
ใช่
อย่างอื่นอะนะครับ
ใช่ ใช่
ซึ่งถ้าเราไปเข้าใจผิดว่า คือ ดูงบแล้วดูแบบผิวๆดูแต่กำไรก็กลายเป็นโดนหลอกอีกนะครับ
คือ <coughs> เรื่องนี้นะบอกเลยว่า อันนี้เป็นหลุมพรางของงบการเงิน นะครับ <coughs> ซึ่งถ้าเป็นนักลงทุนมือใหม่เนี่ยนะปัญหาของมือใหม่คืออะไรปัญหาของมือใหม่เนี่ยดูแค่กำไร นะซึ่งในงบการ
ดูในเว็บเซ็ตอะไรดูไว้
ดูในเว็บไซต์นั่นแหละใช่ดูแค่กำไรอ่ะนะ
เข้าตรงนั้นอะ
<coughs> ง่ายๆหรือตามเว็บตามเพจต่างๆอ่ะที่เขามีสรุปกำไรให้อ่ะก็เป็นกำไรอยู่ดีนึกออกไหม
อืม เออเออ เออจริง
เขามักเป็นสรุปไงคือเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะเพราะเขาก็สรุปให้เราเห็นไงว่าเอ้ยกำไรมันดีขึ้นนะเอ้ยกำไรมันลดลงนู่นนี่นั่นโน่นนะแต่ปัญหาคือ <coughs> ในงบการเงินเนี่ยนะครับเบิร์ตมันมีงบอยู่3ตัวงบดุลงบกำไรขาดทุนงบกระแสเงินสดนะครับ
อืม
<coughs> งบที่ตรงไปตรงมามากที่สุดคืองบกระแสเงินสด เพราะมันแสดงเงินเข้าและออกทุกบาททุกสตางค์ มันเลยตรงไปตรงมานะครับ
อืม
<coughs> ส่วนงบที่ไม่ตรงไปตรงมาที่สุดคือ
<chuckles>
งบกำไรขาดทุนดังนั้นเนี่ย
เออ ครับ
พี่บอกเลยว่างบกำไรขาดทุนเนี่ยเป็นงบที่เอาไว้หลอกแมงเม่าล้วนๆเลย
แต่ว่าเป็นงบที่คนชอบเอามาสรุปบ่อยที่สุด
ถูกต้อง ใช่ถูก <coughs> ยกอย่างมันมีหลุมพรางอีกเยอะมากเช่น
เออ
<coughs> บางบริษัทเนี่ยโอ้โหกำไรโตทุกปีเลยนะกำไรโตทุกปีกำไรสุทธินะโตทุกปีเลยปรากฏว่าพอไปแกะไส้ในปรากฏไอ้กำไรที่โตขึ้นทุกปีอ่ะ <coughs> ไม่ใช่กำไรจากการดำเนินงาน ไม่ใช่กำไรจากการดำเนินธุรกิจเบิร์ตเป็นกำไรที่เกิดขึ้นจากการตีมูลค่าทรัพย์สินหรือที่ดิน ทุกไตรมาสทุกปีคำถามเบิร์ดพี่ถามเบิร์ดง่ายๆ
อืม
ถ้าเบิร์ดมีที่ดินผืนใหญ่ ใหญ่มากเลยและอยู่ติดถนน
อืม อืม
พี่ถามว่าราคาที่ดินผืนนั้นน่ะราคาจะขึ้นหรือลงทุกปีไหม
ต้องขึ้นดิ
ขึ้นทุกปีอยู่แล้วนี่ไงก็กำไรมานอนมาแล้วกำไร
เออ <chuckles>
เห็นไหมอย่างเงี้ย <coughs> นะฮะก็เนี่ยเราต้องเข้าไปแกะไส้ในทั้งนั้นนะครับก็ดูผิวเผินไม่ได้
แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ core business ก็ไม่โอเคใช่ไหม
ไม่โอเค
หรือว่าก็โอเคอยู่ก็ที่ดินขึ้นก็โอเคแล้ว
งั้นถามว่าราคาที่ดินขึ้นแต่
ครับ
core business อะลดลงอะ
โอ้ <chuckles>
โอเคยังเคลียร์ยังซึ่งมันเป็นอย่างนั้น <coughs> นะคือกำไรสุทธิของบริษัทนี้นะคือลุ่มๆดอนๆครับ <coughs> เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงก็ไม่ดีไงจริงไหมแต่กำไรสุทธิเนี่ยมันโตขึ้นตลอดไงเบิร์ตเพราะอะไรก็เพราะว่ามูลค่าที่ดินมันมหาศาลไงมันใหญ่มากพื้นที่ผืนดินมันใหญ่มากแล้วก็ติดถนนใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อ
<coughs> พอตีมูลค่าที่ดินทุกปีปุ๊บราคาก็ปรับขึ้นทุกปีแล้วก็ปรับขึ้นเยอะเพราะที่ดินผืนมันใหญ่ไงนึกออกไหม
แต่อย่างนี้มองได้ว่ามันเป็นหุ้น asset play อย่างนั้นป่ะครับ
ไม่ใช่ละ
เอาเหรอ
เพลเนี่ยนะ <coughs> คือการที่บริษัทเนี่ยมีที่ดินบันทึกเป็นราคาทุน
อืม
ไม่ได้แต่อันนี้คือ mark to market ไงอันนี้คืออัปเดตราคาที่ดินน่ะราคาตลอดเวลา
ออกมาอยู่ในกำไรเลย
ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องเข้าไปแกะงบการเงินสุดท้ายครับมันก็กลับมาที่เรื่องเดิมๆอ่ะว่า ก็ต้องศึกษาต้องเรียนรู้อ่ะว่า
อืม
<coughs> เราการเป็นนักลงทุน VI คนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องรู้เรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปไล่ดูในคลิปฟรีที่เราสอนไว้ทั้งหมดเนี่ยก็จะพอเข้าใจแล้วแหละว่าจริงๆ VI อ่ะมีความรู้ตรงไหนบ้างที่เราจำเป็นต้องเข้าใจอะครับ
อืม
งบการเงินเราก็สอนด้วยใช่ไหมครับวิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์คุณภาพหุ้นแล้วก็สอนนะทั้ง Business Model ทั้ง Five Force อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เนี่ยมันจำเป็นทั้งหมดเลยครับมันจำเป็นจริงๆนะมันจำเป็นทุก
ครับ
EP ที่สอนไปจริงๆจำเป็นหมดเลยนะ
ครับ
ไม่จำเป็นไม่สอนหรอกนะครับ
อืม <chuckles> อ่ะโอเคครับคำถามต่อมาถามว่า มุมมองของพี่